สวัสดีครับ โอ้ฝนตกสองสามมื้อแล้วครับ ขึ้นไปเบิ่งสันเทิงก่อนครับ ไปปัดกวาดสันเทิงเป่าฝุ่นก่อน สันเทิงบ่ดอก บ่มีไผอยู่ดอกครับ ของก็บ่ค่อยมีของ เป็นห้องพระห้องเก็บของนิดหน่อยนะครับ เป็นโล่งๆอืม ตู้ก็ดึงออกจาก ดึงออกจากผนังนะครับดึงออกจากฝาบ่ให้มันติดกับ บ่ให้มันติดกับบ้านบ่ให้ติดกับผนังบ้านนะครับ ใช่ว่าเฮากวาดได้นะครับตู้นี่ พยายามเฮ็ดเป็นช่องว่างไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นแมงสาบมีหยัง อืม ครับ เอ่อดึงย้ายตู้ให้ไปอยู่คนละหม้องละบ่อนนะครับ เพราะว่า บ่ค่อยได้อยู่ เป็นช่องว่างครับ เป็น เป็นห้องพระ ย่างก็มาส่อง ว่างก็มาส่องพระ นี่ก็หิ้งพระนะครับ นี่ก็โอ้นี่มันโบราณแท้มัน โอ้ ของแท้บ่นี่ เป็น เป็นตู้ ตู้เก็บ ตู้เก็บพระครับอันนี้ เก็บตู้เก็บพระนะครับ ตู้เก็บพระนะครับ นี่ทำความสะอาดนะครับมาปัดเป่า ฝนตกสองสามมื้อซ้อนนะครับ มาเป่าฝุ่นนะครับ ครับ เป่าฝุ่นนะครับ เป่าฝุ่นนะครับ ฝุ่นหลาย ฝุ่นหลายขนาดครับฝุ่น นี่ก็เป็น เก็บไว้ครับสะสมไว้เบิ่งนะครับเออก็ได้ นี่ครับรับบ่หลายหรอกครับ ประมาณ แนวใส่ลอตเตอรี่ก็แผงหนึ่งหั่นล่ะนะครับ ก็ไปส่องเบิ่งว่างขึ้นมาส่องเบิ่งนะครับ รุ่นใดน้อนี่ว่าอันใดองค์ละ สองสาม ล้านนี่น้อซั่นดอกเบิ่งซั่นเด้นะครับ นะครับบ่หลายละอืม พอได้เบิ่งอยู่นะครับ นะครับ อืม เป่าฝุ่นนะครับ โอ้นะครับ อืม อืม รถยามหนาวนะครับ อืมพ่อแม่เฮ็ดไว้ให้บ่ครับยามหนาว ผ้าห่มเต็มนะครับนะ ผ้าห่มครับรุ่นนี้ ซุมื้อนี้บ่ค่อยมีนะครับซุมื้อนี้ รุ่นนี้รุ่นผ้าห่มรุ่นนี้รุ่น อ่านุ่น เรียกว่า เป็นพวก เสื่อหมอนเนี่ยเป็นเป็นนุ่นนะครับ นะครับเป็นนุ่นเป็นบักงิ้วเนาะครับเนาะ เป็นบักงิ้วเป็นนุ่นน่ะผ้าห่มอุ่นขนาด เอาซุมื้อนี้บ่มีแล้วครับซุมื้อนี้เป็นพวก ตลาดมันก็เป็นพวก โฟมพวกกำมะหยี่ไปแล้วครับพวกกันก็ โอโต้ไปแล้วนี่เป็นผ้าห่มเป็นเป็นนุ่นนะครับบักงิ้วยัดนะครับสมัยก่อน นะครับ นะครับ สะอาดนะครับ นะครับ เอา เอาฝุ่นนะครับเนาะ เอาขี้ฝุ่นออก นะครับ ช่วง ช่วงนี้มันฝนตกมันบ่กระเป๋านะครับ นะครับ อืมเดี๋ยวกวาดไปแล้วครับกวาดไปแล้วกระเป๋า เป๋าก็ต้อง อืม เป่าพวก นี่ บรรยากาศข้างนอกครับ อืมอึมครึมนะครับฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนครับผม นะครับ บ่ได้ขึ้นมาดูแล้วครับขึ้นมาทีละเทื่อ อ่ามากวาดมากวาดมาถูก็ได้นะครับ นะครับ ทางขึ้นนะครับ เป่าพวก อืม เดี๋ยวบ่เป่าบ่ได้ครับมันจะมีมุมเต็มเบิดนะครับบ่เป่าบ่ได้นะครับ อืม เดี๋ยวก่อน อืมอ่า อันนี้เป็น วางมาส่องหมดเลยครับนี่ อืมนะครับ ห้องพระ มันห้องพระนะครับสันเทิงเก็บพระไว้ ครับ ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยว คลิปนี้ยาวพอนะครับเนาะ มีอากาศสั่นเทิงนะครับ อากาศสั่นเทิงก็ มี ผ้าบูชานะครับ มี หมู่นี่ก็บ่หลายดอกครับพอได้ส่องกันละอืม พอได้ส่องเบิ่งอยู่นะครับ มัน บ่หลายดอกครับมันบ่หลายดอกพอได้ส่องเบิ่งเล่นนะครับนี่นี่ พอได้ส่องเบิ่งเล่นนะครับ อืมพอได้ส่องเบิ่งเล่นไปซะแล้วนะครับ อืมสะสมไว้ อืม นะครับ อืม อันอ่า ตู้นะครับ บ่มีหยังหลายหรอกครับมีแต่ผ้าห่ม ที่นอนส่วนมากนะครับ มันก็มานั่งมื้อนี้ก็อาจสินั่งเล่นเทิงมื้อนะครับ บรรยากาศฝนตกก็สิมานั่ง นั่งส่อง อันนี้แหละครับ ส่องพระเล่นไปแล้วนะครับ อืม อากาศสันเทิงครับ มาถูเดือนละสองสองเทื่อครับ บ่ได้ครับบ่ถูบ่ได้ครับเป็นบ้านใหม่มัน ขี้ฝุ่นจับแล้วมัน มันถูได้มีเงินก็ลงสแลกนะครับ เอาสแลกมาลงพุ่นแหละครับจังสิดี ขัดดีๆเอาสแลกลงนะครับ อืมลงแลกลงแลกเกอร์นะครับ อืม อ่ะ มานี่แหละครับ ครับ สวัสดีครับ